สวัสดีครับ ผม Zee-Quest Gaming ตอนนี้อยู่ในเกม Alchemy Star ครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาอัญเชิญแบบหมุนเวียนกันนะครับ โดยที่ตู้หมุนเวียนนี้มีโอกาสได้รับ Migard Louise และก็ Kraken ครับ และในการเปิดกาชาครั้งนี้นั้น เรามี หก Star Flare กับ หกพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด Remember ครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตเริ่มเปิดกาชากันเลยนะครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้เริ่มจากใช้ทีละหนึ่ง Star Flare ก่อนครับ
あなたが噂の冒険。
อันที่หนึ่ง อันที่สอง
どうも、うちの子。
อันที่สาม
後悔は音符となり。
ตัวซ้ำครับ อันที่สี่
ハロー、ど
ต่อไป Star Flare อันที่ห้าครับ มา ดูซิครั้งนี้จะได้อะไร โอ้โห ฟ้าจ๋า
ハロー、どう
เอาละครับ หลังจากเปิดไปห้าครั้ง คราวนี้มาเปิดแบบสิบเม็ดด้วยครับ เอาครับมา ถึงมาท้องก่อนเลย มา
おお、巨像の兄貴。ここ人が多いな。
โอเคครับ ตัวแรกผ่านไป ตัวที่สองห้าดาว ฮึ
はじめまして。
ฮึเอ้า
私はバーバリー。
เฮ้ย เดี๋ยวครับ อ่านชื่อแป๊บ
今回一緒に仕事をさせていただくことになったわ。
เบเวอรี่เอ้า มาไงเนี่ย
白夜城の護衛隊の一員として、ここの平民を守るのも
เอาได้เฉย yes
私の責務の一つ。
yes มาไงครับเนี่ย
どうぞ安心して。
เออครับ ตัวใหม่ผมไม่เคยได้
ダメダメ、勇気を出さなきゃ。
うん、自己紹介ね。
はじめまして。私はチャンドラ・シェカール。皆さんの心理カウンセラーであり、感情の補完者です。どうぞ。
私はテッサ。協力するのは大事だけど、お互いやりたいことをやろうって、先に言っとくね。
野生の新しいボスが現れた。親愛なるボス。爆速の炎、劇場の嵐。
言えよ。誰をバラ。
人生があなたに与えるものは全て送
เอาละครับ เปิดแบบสิบครั้งแรกผ่านไป โอเคครับ ได้ตัวใหม่มา โอ้ ดีครับ ดีดีดี แต่ต่อไปเนี่ยครับที่ต้องลุ้นละ เพราะตัวนี้จะเป็นการเปิดสิบครั้งสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ที่เหลือผมจะเก็บออมละ เตรียมใจแป๊บ อ่ะ มาครับ ไป โอ้ โอ้ ส้มมาครับ ส้มมา
うん、自己紹介ね。
มาแล้วครับ มาแล้วครับ หกดาว อิลูมิน่า โอ้ หรือว่า หรือว่า
まさか本当に空の末裔に会えるなんて。
โอ้ ยอดรักของผมมิกาด
これは面白くなってきたわね。
มาแล้ว
あなたが噂の冒険者さんですか？ああ、本当に奇遇ですね。あ、あの、失礼しました。う、
うわー、信じらんない。
爆速の炎、劇場の嵐。
国境パトロール隊の。
ハロー、ドーブだよ。お届け物が。
うん、自己紹介。
僕はシルバ。風脈の森の森人だよ。どうぞよろしく。
パシ、パピー。パピーって誰？パピーは子犬だよ。誰を子犬にするって？もちろんあんただよ。
子犬にする
โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ได้มิดการ์ดมาแล้ว ยอดรักของผม โอ้ สุดยอด เอาละครับ คลิปการเปิดกาชาแบบหมุนเวียนในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ ที่เหลือผมขอเก็บออมแบบจริงๆจังๆละ คนที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ผมขอไปแล้วครับ สวัสดีครับ